สุภาพบุรุษอ่านมังงะ
ก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับสุภาพบุรุษอ่านมังงะนะครับ ก็ก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจสุภาพบุรุษอ่านมังงะกันด้วยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับกับ Fairy Shop Online หรือร้านนางฟ้าออนไลน์นั่นเอง แล้วส่วนใครที่อยากจะอ่านมังงะเรื่องนี้นะครับสามารถไปอ่านได้ที่เพจผู้แปลเลยนะครับกับเพจอ่านไปแปลไปลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลย เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมตอนที่ 7 กันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย let's go และจุดสุดท้าย ฉันต้องทำได้แน่ เสี่ยวหยู เธอตื่นแล้ว เสี่ยวหยูเธอหายขาดแล้ว แต่พ่อกับแม่รู้พวกท่านคงจะมีความสุขมากแน่ๆ ฉันโดนพี่ทับจะตายอยู่แล้วเนี่ย ขอโทษนะ พอดีพี่ตื่นเต้นมากไปหน่อยนะ <laughs> ฉันจะลงไปซื้อผลไม้มาให้เธอกินเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> คืนนี้พาเสี่ยวหยูออกไปเที่ยวดีกว่า ยิ่งคิดก็ยิ่งดีใจที่เสี่ยวหยูจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว อย่าแย่แล้ว เกิดอะไรขึ้น มีคนกำลังจะฆ่าคน เกิดอะไรขึ้น ใครจะฆ่าใครงั้นเหรอครับ มีคนจับผู้หญิงตัวเล็กๆ และเขาขู่ว่าจะฆ่าเธอ ถ้าหากหวังเจียนไม่ยอมไปหา เสี่ยวหยู หลีกทางหลบหน่อยครับ หวังเจียนไอ้สารเลวออกมาเดี๋ยวนี้ ไอ้หัวล้าน มันล้านตรงไหน รีบปล่อยน้องสาวของฉันไปนะ ชายคนนี้คือหวังเจียนเองงั้นเหรอ ทำไมเขาถึงได้ดูอ่อนแอจังเลยล่ะ แกคุกเข่าลงซะใจเย็นๆก่อนอย่าทำอะไรเธอ ถ้าแกเล่นตุกติกแล้วก็แกจะได้เห็นว่าฉันจะทำอะไรกับหน้าสวยๆของเธอ ไม่นะ เอ๊ะ เอ๊ะ น่ารำคาญมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วนะ ฉันเตือนแกแล้วนะว่าให้ใจเย็นๆ ไม่ฟังเอง แล้วภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ยินดีด้วยนะเสี่ยวหยูที่เธอหายดีแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมยินดีนะ มาฉลองกันเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวซอน ดีใจด้วยนะหวังเจียนที่น้องสาวของนายหายดีแล้ว ตอนนี้นายก็คิดเรื่องของตัวเองได้แล้วละ ให้ฉันแนะนำสาวให้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องนั้น พี่ชายนะไม่เคยกล้าคุยกับผู้หญิงเลย เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วละฮ่าฮ่าฮ่าใครบอกว่าฉันไม่กล้า งั้นเหรอ ผู้หญิงตัวนั้นก็สวยดีนะ ไหนลองเข้าไปคุยกับเธอดูสิ ได้เลยเรื่องแค่นี้เอง จบตอนโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ